ข้อสุดท้ายจากพี่ดิวก็คือ
ใครมีแบงค์ร้อยลงท้ายด้วยเลขห้าครับ
ใครมีแบงค์ร้อยลงท้ายด้วยเลขห้าครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงนะครับ มาเจอกันแบบนี้ในรายการ
รถโรงเรียน School Rangers
นี่นะครับบรรยากาศที่เราคุ้นเคย เหมือนเดิมนะกับการมาบุกถึงรั้วโรงเรียนนะครับ และวันนี้นะครับรายการรถโรงเรียน School Ranger ของเรานะครับ มาอยู่กันที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดากรุงเทพมหานครเสียงมา
ครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมีแขกรับเชิญนะฮะจากซีรีส์ Home School นักเรียนต้องขังนั่นเองนะครับ
ถามหน่อยถามหน่อย
อยากเจอหรือยังอยากเจอหรือยัง อ่าถ้าอยากเจอนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกับพวกเขาเลยนะครับดิวนานิเคเจนเลิฟและฟิล์ม
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ทักทายน้องเตรียมพัฒน์รัชดากันสักเล็กน้อยทีละคนทีละคน
อ๋อก็สวัสดีครับพี่ดิวนะครับ
สวัสดีครับนานีนะครับ
สวัสดีครับเคครับ
สวัสดีค่ะเจนค่ะ
สวัสดีค่ะเลิฟค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ครับนี่ก็คือนะฮะพี่ๆนะครับผมนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Home School นักเรียนต้องขัง
นะครับวันนี้เดี๋ยวมีของรางวัลมาแจกให้กับน้องๆด้วย เราจะมาเล่นเกมกันนะครับ โดยที่ทุกคนที่อยู่ในแถวนี้ เล่นได้หมดทุกคนเลย เกมนี้นะครับชื่อเกมว่าคุณสมบัติ โอเค พร้อม คุณสมบัติแรกที่เราต้องการ
ใครใส่แมสสีขาวยืนขึ้น
คุณสมบัติต่อไปนะครับ เราจะคัดจากคนที่ยืนอยู่ตอนนี้
ใครมีกล่องดินสอสีชมพู
ใครมีผ้าเช็ดหน้า
ใครใส่นาฬิกายืนต่อไปครับ
ใครใส่แว่นยืนต่อไปครับ
และคุณสมบัติข้อสุดท้ายจากพี่ดิวก็คือ
ใครมีแบงค์ร้อยลงท้ายด้วยเลขห้าครับ
ใครมีแบงค์ร้อยลงท้ายด้วยเลขห้าครับ
โอ้โห
โอเคใครมีคุณสมบัติครบทุกข้อขึ้นมาบนเวทีเลย
ทางรายการรถโรงเรียน School Rangers นะครับจะมี ของขวัญสุดพิเศษมามอบให้ด้วยเดี๋ยวให้พี่ๆนักแสดงมอบให้น้องๆเลย
โอเคและของรางวัลของเรานะครับเป็นเสื้อยืดนะครับจากรายการรถโรงเรียน School Rangers